กวาวเครือขาวเป็นไม้เถาเลื้อยพันตามต้นไม้ใหญ่มีหัวใต้ดินขนาดใหญ่ทำหน้าที่สะสมอาหารมีลักษณะค่อนข้างกลมถ้ามีอายุมากหัวอาจหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมเมื่อเอามีดผ่าออกจะมียางสีขาวคล้ายน้ำนมเนื้อในจะมีสีขาวคล้ายมันแก้วเนื้อเปราะมีเส้นมากมักขึ้นในป่าเบญจพรรณในป่าสูงทางภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ตามตำรายาได้ระบุไว้ว่าส่วนของหัวใต้ดินถูกนำมาใช้เป็นตัวยาหนึ่งในตำรับยาบำรุงร่างกายบำรุงเนื้อหนังให้เต่งตึงบำรุงอวัยวะสืบพันธุ์และมดลูก นอกจากนี้ตามตำราของประเทศพม่ากวาวเครือขาวจัดเป็นยาอายุวัฒนะของทั้งหญิงและชายโดยใช้ส่วนหัวในการทำยานำมาผสมน้ำผึ้งอย่างละเท่าๆกันปั้นกินวันละหนึ่งเม็ดขนาดเท่าผลพริกไทย กวาวเครือขาวถูกจัดเป็นสมุนไพรควบคุมรวมทั้งกวาวเครือแดงและกวาวเครือดำเนื่องจากพบว่าโครงสร้างของสารสำคัญในกวาวเครือขาวที่คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิงอาจไปรบกวนระบบฮอร์โมนในร่างกายจนส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ซึ่งตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขได้ระบุไว้ว่าให้ใช้กวาวเครือขาวเป็นตัวยาหนึ่งในตำรับยาสมุนไพรเพื่อใช้บำรุงร่างกายและไม่ควรรับประทานเกินวันละหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะสมุนไพรไทยนะคะมีประโยชน์มากมายแต่ก็มีบางท่านนะคะที่ใช้อาจจะยังไม่ค่อยถูกวิธีเท่าไหร่นะคะ